สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรคาดการน้ำปีนี้ไม่มากเท่าปีที่แล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาตินำร่องโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนสวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิติเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ คืนนี้เราจะเริ่มด้วยยุทธศาสตร์ใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เราคงเคยได้เห็นตำรวจทำกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานและเชื่อมความสัมพันธ์กับคนในชุมชนซึ่งเรียกว่าตำรวจชุมชนสัมพันธ์มาบ้าง แต่ว่าล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ริเริ่มโครงการใหม่ที่ชื่อว่าตำรวจผู้รับใช้ชุมชน ซึ่งเป็นนโยบายใหม่สำหรับคนไทยครับแต่ว่าหลายประเทศทั่วโลกได้นำไปใช้และช่วยลดปัญหาอาชญากรรมในประเทศนั้นๆมานานแล้ว ติดตามการลงพื้นที่โครงการนำร่องกับรายงานคุณปัทมพรบึงสว่างครับ
ผมก็ จะแจ้งทางเนี้ย ให้มาช่วยจัดการหน่อยว่าเรื่อง ไอ้พวกสิ่งวัชพืช
อ๋อ
หรือ
สิ่งวัชพืชแล้วก็เป็น
เอาอะไร
รกชัฏ
อืม
แล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับสุขภาพชุมชน แล้วก็เป็นแหล่งอาจจะเผลอๆเป็นแหล่งหลบซ่อนหรือมั่วสุมของ ผู้ที่ก่อความผิดในชุมชนได้
ก็มีส่วนตรงนั้น
ตำรวจในโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนได้รับฟังปัญหาจากชาวชุมชนวัดเซิงหวายเขตบางซื่อที่ขอให้ตำรวจช่วยประสานงานกับชาวบ้านและสำนักงานเขตเพื่อขุดลอกคูคลองแก้ปัญหาขยะเป็นครั้งที่สอง หลังจากที่ตำรวจและชาวบ้านได้ช่วยกันขุดลอกคลองและปรับภูมิทัศน์ไปรอบหนึ่งแล้ว ชุมชนวัดเซิงหวายมีบ้านเรือนกว่าสามร้อยหลังคาเรือนเป็นชุมชนนำร่องในโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชน หลังจากที่พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้บรรจุทฤษฎีนี้เป็นยุทธศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พื้นที่นี้มีตำรวจผู้รับใช้ชุมชนดูแลอยู่สามนายมานานกว่าสี่เดือนแล้ว
หลังเลิกงาน ประมาณสี่โมงครึ่งก็เข้าชุมชน
อยู่ถึงประมาณกี่โมงอะคะ
เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วแต่ว่ามีภารกิจวันนั้นมีเยอะไหม แล้วต้องเข้ามาคุยแล้วมีปัญหาอะไรคุยเยอะไหมก็เราก็รับทราบปัญหาไว้ก็เพื่อทำ report เสนอนาย ว่าจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างไร
ชาวบ้านบอกว่าช่วงแรกที่ตำรวจเริ่มเข้ามาแนะนำตัวและรับฟังปัญหาก็ระแวงอยู่บ้าง
คือว่า เอ๊ะ มันมีคนแปลกหน้าเข้ามาในชุมชนเราใช่ไหมคะ เราก็ หรือว่าจะเป็น สายสืบของตำรวจจะมาจับอะไรในชุมชนเรามีอะไร มันก็มีสิ่งผิดกฎหมายบ้างใช่ไหมคะ เราก็กลัวว่าอีกอย่างก็ อาจจะเป็นสายโจรหรือเปล่า โจรกับตำรวจนี่มันแยกกันไม่ค่อยออก <laughs> เราก็กลัว
ปัญหาที่ตำรวจได้ช่วยกันแก้ร่วมกับชาวบ้านมีทั้งปรับปรุงสถานที่ที่เคยเป็นแหล่งมั่วสุมเพื่อลดการก่ออาชญากรรมเช่นการมารับซื้อยา หรือเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านเองเช่นที่จุดนี้เคยรกร้างจนเด็กเล็กถูกงูเขียวหางไหม้กัดมาแล้ว
ก่อนหน้านี้นะคะชาวบ้านชุมชนวัดเซิงหวายบอกว่าพื้นที่แถบนี้นะคะเต็มไปด้วยต้นไม้รกปกคลุมนะคะแล้วก็เป็นแบบนี้โดยไม่ได้รับการแก้ไขมานานแล้วแต่ว่าหลังจากที่ตำรวจผู้รับใช้ชุมชนเข้ามาในชุมชนของเขานะคะก็นอกจากจะรับฟังปัญหาแล้วพวกเขาก็ได้มาช่วยกันแก้ผลงานก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
นอกจากความปลอดภัยทั่วไปแล้วชาวบ้านยังบอกว่าปัญหายาเสพติดที่เคยมีในชุมชนก็แทบไม่เห็นแล้ว
คือมันมันก็โอเคก็มาเหมือนมันป้องปรามมันนะคือแบบเขาก็ไม่ได้แต่งเครื่องแบบมาแต่ส่วนมาก ส่วนมากเขาจะรู้ว่าเป็นตำรวจกัน การแบบที่อยากจะค้ายาก็อาจจะ ไอ้ชะงักไปนิดนึงเห็นตำรวจอยู่ก็คงไม่กล้าทำไม่กล้าอะไร
แบบว่ามันลดช่องว่างระหว่างประชาชนกับตำรวจได้เยอะเลยอ่ะคือไม่หวาดระแวงมีอะไรเรากล้าปรึกษากล้าพูดกล้าบอกเขา
จากสมัยก่อนที่เห็นว่าโจรกับตำรวจแยกไม่ออกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้แยกออกแล้ว
จำหน้าได้แล้ว
แม้ที่ชุมชนวัดเซิงหวายจะเป็นชุมชนนำร่องแต่ก่อนหน้านี้ได้เคยทดลองที่ชุมชนย่านบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยและประสบความสำเร็จมาแล้วโดยการปฏิบัติของตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางขุนนนท์ ซึ่งความคิดเริ่มมาจากที่พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเห็นว่าใช้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ผลตำรวจกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกยอมรับและประเทศในอาเซียนก็นำมาใช้กันเกือบหมดแล้ว
ทดลองทำมาทั่วโลกแล้วครับประเทศต่างๆก็ที่ใช้ประสบความสำเร็จแม้แต่สิงคโปร์เนี่ย คดีก็ไม่ได้ลดฮะโทษแรงๆเนี่ย นะจนกระทั่งมาใช้ community policing เนี่ยคดีก็ลดลงครับก็ทางท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้บรรจุไว้ในแผนยุทธศาสตร์นะฮะ แล้วก็เริ่มเผยแพร่ความรู้เริ่ม ชักจูงให้คนเห็นคล้อยตามนะฮะ แล้วก็คิดว่า ก็ที่ไหนพร้อมก็คงทำไปก่อนเลยนะฮะแต่ในกองบัญชาการสอบสวนกลางได้พยายามทำมาตลอดครับ
พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ระบุว่าทฤษฎีนี้แตกต่างจากตำรวจชุมชนสัมพันธ์เพราะตำรวจชุมชนสัมพันธ์จะเป็นผู้กำหนดกิจกรรมและให้ประชาชนมาร่วมมือ แต่ตำรวจผู้รับใช้ชุมชนจะฟังปัญหาจากชาวบ้านและร่วมกันแก้โครงการนี้มีที่ปรึกษาเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจและดับเพลิงจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่เคยดูแลเมืองดีทรอยต์รัฐมิชิแกนหนึ่งในเมืองที่มีอาชญากรรมสูงเมืองหนึ่งของโลกที่เคยใช้ทฤษฎีนี้ได้ผลมาแล้ว
People used to know the police just as giving them tickets or arresting them. But now the police come to the citizens and they ask what the problems are in their neighborhoods, and then they work with the citizens to solve the problems.
So like how it changed America, like at the first time it was very like chaos there, right? Then
It was never really chaotic, but uh, crime kept going up every year, every year, every year.
So when they started community policing, the crime started going down every year, every year.
ผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุว่าโครงการนี้จะค่อยๆนำไปปฏิบัติและเริ่มแพร่หลายทั่วประเทศตามการดูแลของตำรวจแต่ละพื้นที่ในเวลา สิบ ปี โดยเฉพาะหวังว่าจะช่วยลดความขัดแย้งใน สาม จังหวัดชายแดนใต้ได้ และคาดว่าสถิติอาชญากรรมทั่วประเทศจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดภายใน ห้า ปีนี้ ปัทมพร บึงสว่าง ข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่ครับช่วงหน้า รัฐบาลนั้นเตรียมจะประชุมครม.สัญจร